ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำตัว Toyota Camry นะครับผม เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ sale ตั้มเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คุณลูกค้ามองหาตัว Camry ไว้ใช้งานครับผม sale ตั้มอยากแนะนำนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้ sale ตั้มดูรถให้แล้วครับผม รถสวยๆเลย เดี๋ยว sale ตั้มเปิดฝาให้ดูนะครับ รถยนต์ยังไม่ได้ล้างนะครับผมคุณลูกค้ารถสวยเลยครับผมคุณลูกค้าครับ sale ตั้มดูรถให้แล้วครับผมคุณลูกค้า รถหน้าหลังเดิมๆนะครับผมคุณลูกค้า เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผมตรวจสอบประวัติได้ทุกคันเลย คันนี้ sale ตั้ม แนะนำน่าใช้คุณลูกค้า sale ตั้มแนะนำน่าใช้เลยกับราคา หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลูกค้า เลขไมล์หนึ่งแสนเองคุณลูกค้าครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสด เราไม่มีเก็บ VAT เพิ่มนะครับผมคุณลูกค้า นี่ sale ตั้มพาดูภายในนะครับ เบาะไม่ช้ำคุณลูกค้า เบาะไม่ช้ำนะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ เช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผม รถยนต์หมดสัญญาเช่า สนใจก็สามารถทักทาย sale ตั้มได้เลยคุณลูกค้า sale ตั้มดูรถให้แล้วรถสวยๆครับผม อยากแนะนำเลยกับเครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ได้สีดำด้วยคุณลูกค้า สวยเลยคันนี้ sale ตั้มแนะนำ กับรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสด ไม่มีเก็บ VAT เพิ่มนะครับผมคุณลูกค้า มองหาสีดำไว้ใช้งานอยู่ ได้กุญแจสองดอกนะครับ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะครับผม รถยนต์ปลายปีครับผมคุณลูกค้าจดธันวาหกหนึ่งครับ ลำดับแรก ลำดับเดียว บริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผมคุณลูกค้า สวยๆเลยคุณลูกค้า sale ตั้มหารถสวยๆไว้ให้กับทางคุณลูกค้านะครับผม สำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ